เรียบร้อยแล้วนะคะจิ๊กซอว์นะ ก็เท่ากับว่า นักเรียนเห็นไหมคะ เห็นจิ๊กซอว์ไหม นะ นี่นะคะจิ๊กซอว์นะคะ ฉะนั้นงานช่วงปิดเทอมนี้ของเรา2ชิ้นนะคะ ก็คือจิ๊กซอว์ puzzle นะคะ กับอะไรลูก กับ กระปุกออมสินนะคะ นักเรียนจะทำตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่พี่หมูตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้นะคะ แล้วก็จิ๊กซอว์ puzzle ฉะนั้นการบ้านของเรานะคะ วิชาการงานไม่มีใบงานนะคะ ย้ำนะลูก วิชาเด็กๆไม่ต้องพะวงเรื่องสมุดแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดของใครที่อยู่ที่คุณครูนะคะ ก็ช่วงตอนที่เราอยู่บ้านนะคะ ก็คุณครูให้งานของเรา2ชิ้นก็คือ กระปุกออมสินนะคะ งานประดิษฐ์2ชิ้นคือกระปุกออมสินกับจิ๊กซอว์ puzzle นะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ ทำในช่วงเดือนมกราที่เราอยู่บ้านนะคะ ฉะนั้นเราไม่ใช้แบบฝึกหัดแล้วก็ไม่มีใบงานนะคะ ฉะนั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะลูก การบ้านที่คุณครูมอบหมายให้เด็กๆในช่วงเดือนมกราที่เด็กๆหยุดอยู่บ้าน1เดือนนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆประดิษฐ์ของใช้ นะคะกับของเล่น ของใช้ก็คือกระปุกออมสินนะคะ กับ ของเล่นคือจิ๊กซอว์ puzzle นะคะ ย้ำเด็กๆจะทำ2หน้าก็ได้นะคะ วาดหน้าแรกเสร็จแล้วก็ทำหน้า2ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ความกว้างจะแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะคะ จะเป็นรูปแนวนอนก็ได้ รูปแนวตั้งก็ได้ เราเพิ่มจำนวนไม้ไอศครีมตามที่เราอยากได้เลย เราอยากได้ภาพเล็กภาพใหญ่นะคะ คะแนนอยู่ที่ผลงานด้วยนะคะ ถ้าผลงาน ดีคะแนนก็ดีนะคะ ฉะนั้นการบ้านของเด็กๆในช่วงเดือนมกราคมคือ2ชิ้นนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำนะคะ แล้วก็ขอให้เด็กๆสนุกกับการทำงานทั้ง2วิชา ทั้ง2ชิ้นนี้นะคะ แล้วเราจะมาประดิษฐ์ชิ้นที่3กันในวันโรงเรียนเปิดเดือนกุมภานะคะ แล้วมาติดตามกันว่าชิ้นที่4นะลูก ไม่ใช่ชิ้นที่3 ชิ้นที่4คืองานอะไรนะคะ ฉะนั้นครูย้ำนะลูก ให้เราทำด้วยตัวของเราเองนะคะ ให้คุณแม่ช่วยได้ ช่วยในเรื่องของอะไรลูก การกรีดนะคะ อย่าลืมนะ การกรีดต้องใช้มีดคัตเตอร์ อย่าทำด้วยตัวเองนะคะ อย่าประมาท เพราะว่าของมีคมทั้งกรรไกรแล้วก็ มีดคัตเตอร์เป็นอันตรายต่อตัวเรานะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะทำต้อง ทำในส่วนที่เราทำได้ก่อน ส่วนที่ต้องใช้มีดคัตเตอร์ เราวานให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้เรานะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็หมดเวลาวิชาการงานแล้วนะคะ ก็ครูก็อยากให้เด็กๆนะลูก ทำงานด้วยความสุขนะคะ ไม่ต้องรีบทำลูก แต่ถ้าทำทุกวันวันละหน่อย งานก็จะไม่สะสมนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมุติเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะได้มีเวลาที่จะทำวิชาคริสตศาสนาของครูอ้อยด้วยนะคะ ส่วนวิชาคริสตศาสนามีใบงานนะคะ แล้วก็เด็กๆจะเจอครูวันพฤหัสวันที่ ตามตารางเลยค่ะลูก ครูก็จำไม่ได้แล้ววันที่เท่าไหร่นะลูกตามตารางเลย ที่ว่าเรียนตั้งแต่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย เด็กๆจะเจอครูทั้ง 5 วันเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำวิชาคริสตศาสนากัน แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราจะทำเรียนไปด้วย เรียนแบบนี้ค่ะ เรียนผ่านวิดีโอเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ งานก็ ครั้งละ1ใบนะคะ ไม่เยอะนะลูกนะ แล้วก็ ช่วงที่อยู่ก็ให้นักเรียนทบทวนด้วย ส่วนเรื่องหนังสือนะลูกไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าเกิดสมมุติวันที่เด็กๆมาส่งงานนะคะ วันที่เด็กๆมาส่งงานเนี่ย มารับงานแล้วก็มาส่งงานวันที่ 11 วันจันทร์ที่ 11 เนี่ยครูอ้อยก็มาโรงเรียนเหมือนกันนะคะ ใครที่ หนังสือคริสตศาสนากับการงานอยู่ที่คุณครู เวลาหนูรับงานจากคุณครูประจำชั้นแล้ว ก็ส่งงานกับครูประจำชั้นที่ครูอ้อยสั่งแล้ว ก็มารับหนังสือได้ที่ครูอ้อยนะคะ แล้วเจอกันวันจันทร์นะคะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ